ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมก็พบกับปันอีกเช่นเคยนะครับผมเราต้องขอบอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าห้ามทำตามเนาะให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมย้ำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะก็เราเอาทุนมา75บาทนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยละกันขั้นแรกเทอร์โบเลย โอเคไปทีละ10เอ้ยเดี๋ยวปรับไม้ก่อน6บาทแล้วกัน ไปทีละ10รอบเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอาจจะค่อนข้างลกๆหน่อยนะ ไป10รอบ เมื่อกี้เวลามันกระชั้นชิดเกินนะครับผมเลยจะรีบปั่นเนาะ ก็อธิบายให้ทุกคนเข้าใจไว้แหละ โอเค2แถวรูเข้ามานะ เหลือ4รอบ ก้อนทองเมื่อกี้ขาดแถว3ไป2ก้อนเลยไม่งั้นได้2ลายเลยนะ โอเค ไม่เข้าไปต่ออ่ะ ไป10รอบ รู้สึกโล่งๆจริงๆนะรีบอะเราต้องทำเวลา จะไม่ทันเอานะครับผมเพราะว่าเรามาช้าด้วยเข้าประทัดนะครับผม โอเค วายมาได้ประทัดอีก สวยเข้าประทัดคูณ10 300โอ้โห เข้าไวมากนะคูณ10แล้วเสือก็โดดไวมากด้วย โอเค รวมกับอันเก่า33บาทนะครับผม เลขสวยเลขสวย333นะครับผม333ใช้ได้ มาปรับไม้แล้วกันนะครับผมขอดันขึ้นหน่อย เอาเป็น20ไปทีละ10รอบเหมือนเดิม โอเค โอ้โหเนี่ยวายมา2ได้ส้ม2แถวนะครับผมเฉียงกับแนวนอน วายมาอีกโอ้โหไม่ได้ถุงว่ะ โอเค ประทัดเข้า เอ้ยไม้20เขาก้อนทองนะ400โอเค5 6 637บาทละ ไหลไป พุ่งเฉย โอเค ไปต่อ10รอบเหมือนเดิม ผมต้องบอกทุกคลิปเลยนะครับว่ามีได้มีเสียนะครับผมแล้ว ตัวนี้เป็นการเล่นครั้งที่4ของเรานะครับผม โอเคส้มมานะ ขอแค่ขึ้นถึงพันได้ก็โอเคแล้วต้องบอกนะว่าไม่ได้เล่นรอบเดียวได้นะครับผมอย่างนั้นก็เทพไป10รอบเนาะ ผมกล้ามั่นใจเลยว่าต่อให้เก่งขนาดไหนก็ไม่มีทางแบบรอบเดียวได้อันนี้คือถ้าได้ก็คือฟุกนะ มันก็ต้องใช้เวลา ไม่มีใครหรอกรอบเดียวเข้าไป10รอบ ผมก็เคยมีรอบเดียวเข้าอ่ะถามว่ามันมีไหมมันก็มีแหละแต่มันก็ต้องอยู่ที่เวลานะครับผม อยู่ที่ดวงเนาะแต่บางทีผมโชคดีรอบแรกก็เข้าเลยหมายถึงกรณีทุนน้อยนะ ถ้าเกิดว่าทุนใหญ่ทุนหนาเขาก็ control ของเขาได้คนอื่นๆนะ โอเค ไป10รอบ แต่สำหรับแบบทุน20พยายามให้มันแตกหมื่นอ่ะแม่งยากจริงๆรอบเดียวน่าจะยากถามว่ามีโอกาสได้ไหมก็มี โอ้โห2หลายด้วยก้อนทอง มันมีโอกาสได้แต่มันก็ค่อนข้างยากอ่ะ โอเค ปรับไม้เป็น40แล้วกัน ไปมี 1,000 ละ ไปทีละ10รอบเหมือนเดิมนะครับผม ปั่นไปทีละ10ทีละ10พอละ เราพยายามหาหน้าหรือว่าจะปั่นทีละ20ก็ได้นะแต่ก็ต้องดูนะว่าแบบ ส้มออกมา มันก็ต้องพยายามดูแบบ20เราตั้งเกณฑ์ไว้เท่าไหร่ต้องแตกประมาณ10ครั้งขึ้นไปหรือว่า 7-8 ครั้งขึ้นไปอะไรเงี้ย เข้าคูณ10นะครับผมอย่างผมปั่นทีละ10รอบผมขอแค่4-5 ครั้งขึ้นไปก็โอเคแล้วเนาะ แล้วมันก็สามารถแบบ ปรับไม้ได้ตลอดเวลาไม่ใช่แบบว่าต้องรอให้ครบ20รอบก็ได้หรือจะ cancel ก็ได้ถ้าสมมติพวกปั่น20อะ สมมติเลยสมมติ <laughs> ไป ครั้งนี้ขอ80แล้วกันเนาะไป โอเค10รอบเหมือนเดิม 1,040 2,080 นะ หรือจะลง60ก็ได้ก็แล้วแต่นะก็ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่2ตัวนี้เนาะ อัตราการเข้าดีของมันนะก็พอๆกัน ส้มมานะ สวย มาไว 2,400 อุ้ย 2,400 เหรอ ข้าม 3,000 4,000 แล้วเนี่ยโลกาอันเก่า 1,800 นะ โอเค 4,000 เท่าไหร่ไม่รู้อะ 90 2,200 ไป ดันไม้แล้วกันนะครับผมเพิ่งได้80ไม่กี่รอบเอง ไป100 10รอบเหมือนเดิมนะครับผมขอพุ่งไปจังหวะเนี้ย เราต้องค่อนข้างแบบบอกก่อนนะว่าปกติเราดันอ่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนี้เนาะแต่ผมค่อนข้างรีบเนาะเพราะว่า ช่วงเวลามันเข้าแล้วกว่าผมจะฝากเข้ามาได้ มันก็ไม่ได้นานหรอกแต่แบบ มันหลายรอบอะของผมอะ10รอบเหมือนเดิม ผมก็ฝากหลายรอบ โอเคเข้า2แถวนะแต่รอบนี้ต้องคุ้มนะบอกไปก่อนอ่ะคูณ10ไหลตก 5,000 ไอ้เหี้ย ไหลงงๆอ๋ออยู่ดีก็ไหลมานะ ยังไม่ทันได้เตรียมตัวเลยผมก็ชอบเลยอะไรที่มันไหลมาอย่างเงี้ย ไม่ได้ตั้งตัวดีกว่ามานั่งตั้งตัวแบบเสือโดดแล้วแบบไหลๆถ้าเข้าก็โชคดีต้องลุ้นเกินไปว่ะ โอเค วายมา วายมาอีกโอเค ดัน200ไป ทีละ10เหมือนเดิม ต้องขอบอกนะว่าต้องใช้สติดูเนาะต้องแยกแยะอะไรให้ได้นะครับผมว่าคนที่แยกแยะออกก็มีเยอะเนาะแต่คนที่แยกแยะไม่ได้ก็ต้องขอบอกอีกครั้งนะว่าเหมือนเราเล่นเกมอะเราเอาช็อตไฮไลท์มาลงสวยๆให้ดูกันประมาณนี้ละกันเนาะ โอเคไป10รอบ จริงๆก็ไม่ควรทำตาม แต่ว่าถ้าอยากลองก็ลอง แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่ารอบเดียวผมได้ โอเคไป10รอบ บางรอบนี่ผมก็ฝาก 7-8 ครั้งแต่ถามว่า ตอนที่มันพุ่งอ่ะแล้วเราหยัดไม้เข้าไปถามว่าคุ้มไหมกับการที่เราเสียไป 7-8 รอบก็ถือว่าคุ้มนะ ไป ดันต่อ10รอบ มันก็ค่อนข้างเสี่ยงเนาะแต่ว่าไม่อยากให้มันกินเวลาด้วยก็ถือเขาพูดตรงๆเลยว่าก็เอาคอนเทนต์ด้วยอ่ะทำไมอ่ะ ก้อนทองแตกนะครับผม โอเคมีวายมา2ตัว ส้มกับซอง จริงๆคนที่แบบเล่นเป็นเขาก็ไม่ค่อยอะไรเยอะหรอก10รอบ คนที่เล่นเป็นอยู่แล้วอ่ะผมเห็นก็เขาไม่ค่อยอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เยอะ โอเค ถ้าสังเกตดูนะพวกเล่นเป็นจะแบบ เล่นแล้วก็ตามอย่างเดียวเสียก็ไม่บ่นเพราะเขาก็เหมือนรู้ความเสี่ยง โอเคไป10รอบนะครับผม ส่วนคนที่แบบว่า เล่นไม่เป็นส่วนมากจะบ่น ก็ต้องแบบก็ต้องรู้อ่ะ ก็ต้องรู้แบบ เบื้องหน้าเบื้องหลังอ่ะอย่างผมก็ไม่ได้ฝากมารอบเดียวเนาะ โอเคไป10รอบสมมติว่าฝากรอบละ100 10รอบ ก็ 1,000 ละอย่างน้อยใน10รอบนั้นอ่ะขอแตกสัก10,000ก็ยังโอเคอ่ะอย่างน้อยได้กำไรมา 9,000 ก็โอเคละ โอเค ไปต่อ10รอบไอ้เหี้ยแม่งพูดมาตั้งนานสงสัยจะหมด เอ้าประทัดออก ขอให้ยาหมดเถอะ ขี้เกียจพูดใหม่แล้ว อีกตัวเดียวเข้าหน่อย มาไอ้เหี้ย เกือบไม่เข้า 10,000 ถ้าเกิดว่าไม่เข้ามานะแล้วแบบนานๆทีโดดอะ เราต้องไปเล่นใหม่นี่คือต้องพูดใหม่หมดเลยบางทีก็ไม่เหมือนเดิมแล้วคำพูด โอเคได้มา 10,000 นะครับผม กับ 1,000 โอเค 11,000 นะ แค่นี้ก็คุ้มแล้วเอาตรงๆสมมติว่าฝากรอบละ110รอบเท่ากับว่าเราใช้ทุนไป 1,000 แล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเท่ากับว่าเราจะได้ทุนมา 10,000 เพราะว่าเรามี 11,000 ใช่ปะก็ถือว่าได้กำไรนะครับผม ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผมเนาะก็ต้องขอบอกอีกครั้งว่าห้ามทำตามย้ำเลยว่าห้ามทำตามนะครับผมถ้าเกิดการที่เราจะตามอ่ะเราไม่เจ็บตัวจะลองดูก็ได้นะมันก็ต้องมีโอกาสเข้าบ้างแหละแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ครั้งเดียวแต่ถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มครับที่เราได้มาคุ้มมากๆนะครับผม ก็เอาเท่านี้แล้วกันนะครับผมเนาะถ้าหากใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะครับผมเนาะส่วนใครไม่ชอบก็ unsub ไปนะครับผม ก็ง่ายๆเนาะเราเอาเฉพาะคนที่ชอบอยู่ด้วยกันก็พอแล้วอาจจะมีไม่มากแต่ก็อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขก็โอเคนะครับผมเนาะก็สามารถพูดคุยเล่นกันในกลุ่มได้เนาะโอเคก็ตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วไปพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย